คุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่สองของลาบสิบเอ็ดกันแล้วนะคะ แล้วในช่วงนี้ค่ะปาล์มก็ยังคงทำหน้าที่สรรหาร้านอาหารอร่อยๆมาพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชิมกันอยู่เช่นเคยเลยนะคะและสำหรับวันนี้ปาล์มนะคะก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชิมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ บ้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย และตอนนี้นะคะปาล์มค่ะก็ได้นั่งอยู่กับผู้จัดการร้านบ้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ทองใบนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ทองใบเป็นผู้จัดการร้านบ้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ทีนี้ถามก่อนเลยค่ะ พี่ทองใบว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ย ทำไมถึงต้องเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นคนสุโขทัยหรือว่าชอบกินหรือว่ายังไงคะ
ชอบทานค่ะชอบ
ชอบทานอ่าชอบ
ค่ะชอบทานแล้วก็ เอ่อคนที่เป็นเจ้าของ สูตรนี้นะคะเขาไปทานมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย เอาสูตรอะมาดัดแปลงทำขายมันจะเป็นสาขาหนึ่งอยู่ที่ลาดพร้าวอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือ
ค่ะ
หลังจากที่คิดว่าชอบทานและ
ค่ะ
ก็ไปหาสูตรมาและเปิดดีกว่า ก็เลยไปเปิดที่ลาดพร้าวก่อนเป็นที่แรก
ค่ะ ค่ะลาดพร้าวหกสิบอะค่ะเปิด
ลาดพร้าวหกสิบอ๋อ ก็คือเป็นสาขาแรกถูกไหมคะ
อืมเป็นสาขาแรกแล้วก็ เออก็ขายมาคือขายด้วยกันมานะคะคือเป็นลูกน้องเขาก็ขายมาอยู่มา
ค่ะ ค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีสามสิบปีถัดมา
ค่ะ ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นคะพี่
ก็ขายมาเรื่อยๆแล้วก็ ก็ร้านนี้ก็เพิ่งได้มาเปิดเมื่อสองปีกว่า
สองปีกว่าอ๋อ
ได้ประมาณสองปีกว่า
ก็เลยให้พี่ทองใบมาเป็นผู้จัดการร้านดูแลร้านที่นี่แทน
เป็นคนดูแลค่ะ ก็แยกออกมาขาย
อ๋อ ก็เปิดเป็นสาขาสองขึ้นมา
ค่ะ
แบบนี้นั่นเอง
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเอ่อทานชอบทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอ่ะชอบทานก๋วยเตี๋ยว แต่ทำไมถึงชอบทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมากกว่าก๋วยเตี๋ยวอื่นอะมันมีความพิเศษยังไงบ้าง
คือก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นก็ชอบทานนะคะแต่ว่า
เอาละคะ
คือเราไม่มีโอกาสได้ไปทาน
อ๋อเราอยู่แต่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่เราเราไม่มีโอกาสได้ไปทานก็เลยเราเราขายตรงนี้เราก็เลยทานตรงนี้คือของเราคิดว่าอร่อยที่สุดแล้ว
ค่ะ ก็ อ๋อ ก็เลยจะไปหาร้านอื่นทำไมใช่ไหม
ค่ะทำเองมันก็อร่อยที่สุดแล้วก็ทุกอย่างเราก็ทำเองหมดเลย
ค่ะ
พวกที่อะไรอ่ะไอ้เครื่องปรุงพวกนี้เราก็ทำเองเราคือคือเรามั่นใจไงว่าเราของเราทำเองแล้วเราก็สะอาดด้วยอร่อยด้วย
อืมก็คือคิดว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ร้านของเราเนี่ยอร่อยใช่ไหมคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี้มาพูดถึงเมนูกันบ้างดีกว่าในร้านนี้นะคะอ่าชื่อก็บอกอยู่แล้วแล้วเป็นบ้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ไหม
ค่ะ ก็มีก๋วยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่ก็ส่วนมากจะจะขาย สุโขทัยนี่จะขายได้ได้เยอะกว่า
ได้เยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะก็จะเป็นรองลงมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ๋อมาเอางี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเราก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด ตุ๋นยาจีนแล้วก็จะมีข้าวขาหมู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีข้าวขาหมูมีข้าวหน้าเป็ดอะไรเมนูทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ อ๋อเป็นทั่วไปก็มีแต่ว่าตัวหลักๆเด่นๆก็คือ
ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืมอย่างนี้นี่เองแล้วอย่างก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยที่บอกว่าเป็นของขึ้นชื่อที่นี่เมื่อกี้แอบได้ยินว่าพี่ทองใบบอกว่าทำเองอยากเลยอยากรู้ว่าอะไรบ้างคะที่ที่ร้านนี้ทำเอง
ค่ะ ก็จะมีอย่างพริกเครื่องปรุงอย่างเงี้ยพวก
ค่ะ
น้ำส้ม
ค่ะ
ถั่วมันจะมีพวกเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ไหมคะมันก็จะมี
ค่ะ มีมีอะไรบ้างคะ
มะนาวพวกเอ่อพริกพริกป่นถั่วป่น
ค่ะ ค่ะ
อะไรพวกพวกพวกนี้เราจะทำเองหมดเลย
อ๋อคือเอามาป่นเองไม่ได้ไปซื้อสำเร็จรูป
เปล่าค่ะมาทำเองมาคัดมาอะไรเองแล้วก็มาอบมา มาทำเองหมดเลยทุกอย่างทำเองกระเทียมเจียวเราเจียวเองหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าการทำเองเนี่ยคือมันแน่นอนแหละว่าสะอาดอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็กลิ่น
ใช่ค่ะ คือเราต้องการคุณภาพมากกว่า
อืมนี่เองนะคะก็เลยทำให้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่
ค่ะทุกๆอย่างถ้าทำเองผักอย่างเงี้ยเราก็เลือกสรรผักสดๆมา
ค่ะก็คือ ไปเลือกเองแหละว่างั้นเถอะใช่ไหมคะไม่อยากจะให้คนอื่นต้องมาทำให้เสียชื่อเสียงเนาะใช่ไหมแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้เนี่ยเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำเอง
ลูกค้าที่มา เยอะไหม ที่นี่
เยอะส่วนมากก็มีทุกระดับค่ะ
มีทุกระดับเลยเหรอ
ค่ะมี พวกวัยรุ่นพวกอะไรพวกคนทำงานอะไรพวกเนี้ย
ค่ะเออใครหิวก็มาแหละว่างั้นเถอะใช่ไหมชอบมากินก็มากัน
ค่ะค่ะ ส่วนมากจะจะเอ่อเราเคยขายที่ลาดพร้าวใช่ไหมคะเราเลยแยกมาอยู่ตรงนี้ส่วนมากลูกค้าเก่าจะย้ายมาตามตามมาที่นี่
ลาดพร้าวค่ะ ตามมาที่นี่ด้วยเหรอ
เพราะว่าเรามานานไงทำมานานทำที่นู่นมานานแล้วก็
ค่ะ
จะตามมา
ถูกใจรสมือว่างั้นอ๋อคือ
ใช่ใช่ใช่จะตามมา
ถึงบ้านอยู่ลาดพร้าวก็ต้องมากินที่สาขา
ส่วนมากคนเขาจะย้ายมาอยู่แถวนี้เยอะค่ะ
อ๋อเหรอคะนี่ยายตามก๋วยเตี๋ยวมาเลยปะเนี่ย
คือเขาย้ายมาก่อนหน้านั้น
อ๋อ นึกว่าแบบติดใจรสชาติก๋วยเตี๋ยวย้ายบ้านตามเลยอ่าไม่ขนาดนั้นเนาะไม่ขนาดนั้นเนาะ
ใช่ <laughs> เปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าช่วงเวลาที่คนมากันเยอะๆแน่นๆอย่างนี้เนี่ยมีการแบบว่าให้ลูกค้ารอนานทำไม่ทันหรือว่าเตรียมเครื่องไม่ทันอะไรอย่างนี้มีไหม
เราทางร้านเราก็พยายามทำออกให้ครบนะคะ
ค่ะ
ทำออกให้ครบร้านร้านเรามันจะออกบินด้วยแล้วก็ คือถ้าถ้าเราทำตามบินน่ะมันก็จะทันคือช้าช้าหน่อยแต่ก็ได้ของอะค่ะคือได้ทานหมดนะคะ
ค่ะ อืม
นอกจากว่าของอะไรที่เราขายแล้วมันจะหมด
ค่ะอ๋อ
ค่ะอย่างอะไรแบบก๋วยเตี๋ยวหมูมันหมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม ก็คือมาช้าก็หมดก็อดนะอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราขายแต่เช้าบ่ายๆอย่างเงี้ยถ้าหมดก็คือของหมดแล้วเราก็หมดไงคะค่ะ
ค่ะอะไรอย่างงี้เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ขายเปิดร้านก็เก้าโมงเช้าทานได้เก้าโมงเช้า
เก้าโมง เก้าโมงมาเลย
ค่ะเก้าโมงเช้า
มาทานได้เลยจนกว่าของจะหมด
ค่ะก็ปิดร้านก็ประมาณห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งอืมแต่ว่าของก็จะหมดก่อนไหมหรือว่า
ค่ะ ก็มันอย่างอย่างเงี้ยมันก็ยังเหลือแบบ
ปกติแล้ว
อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะค่ะมันก็ไม่ครบอะค่ะ
แต่ไม่ครบ อืม ค่ะ ก็เลยทำให้คนที่จะมาทานนี่ต้องมาแต่เช้ากันสักนิดนึง
ใช่ก็มาบางบางทีก็จะมาช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะว่าแต่เมนูเนี่ยวันนี้มีเมนูอะไรอยากจะให้ปามาลองชิมกันบ้างคะพี่ทองใบคะ
ก็มีทางร้านเรามีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ค่ะ
กับสุโขทัย
สุโขทัยตัวเด่นๆเลยเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวให้เวลาพี่ทองใบไปเตรียมของดีกว่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาชมกันเดี๋ยวว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่เขาย้ายบ้านตามกันมากินเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้โหยนี่ทองใบโกหกปามาเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะมีแค่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพราะว่าของหมดอันนี้อะไรเนี่ย
ก็ก็ยังมีเป็นบางส่วนมีบางอย่างนิดนิดหน่อย
นี่นิดนิดหน่อยหน่อยเหรอคะเต็มโต๊ะเลยนะคะเนี่ยอ่ะแต่ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรนะคะไหนๆก็มาเต็มโต๊ะแล้วขนาดนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ทองใบแนะนำดีกว่าว่าแต่ละจานแต่ละชามเนี่ยคืออะไรบ้างเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นข้าวหน้าเป็ดนะคะ
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดมันก็จะเป็นเป็ดพะโล้นะคะ
ข้าวหน้าเป็ดพะโล้ด้วยอ่า
ค่ะเป็นเป็ดพะโล้ค่ะเราไม่ได้ใช้เป็ดย่างเราใช้เป็ดพะโล้อันนี้ส่วนมากคนก็ชอบทาน
ชอบทานเหรอ
อ่าส่วนมากเอ่อคนทำงานก็จะชอบทานเพราะเขาทานข้าวอะค่ะ
อืมเพราะมันทานง่ายเนาะอะไรอย่างงี้เป็ดพะโล้นี่ก็คือแบบว่าตุ๋นไหมหรือว่าใช้
ข้าวหน้าเป็ดค่ะ เป็ดพะโล้เราก็ใช้เป็ดเป็นต้มเอาละค่ะ
เอาต้มเหรอ
ค่ะก็ต้มเองต้มมาจากสาขาแรก
ค่ะอ๋อนี่คือต้มที่ทำที่นู่นแล้วก็
ค่ะแล้วก็เอามา
ย้ายมาที่นี่
เอามาขายที่นี่เพราะที่นี่มีอุปกรณ์
อ๋อที่นู่นครบกว่าว่างั้นเถอะนะคะอ่ะถัดมาจานนี้
ค่ะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอันนี้จะเป็นแห้งค่ะ
อ่านี่คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วเหรอ
ก็จะมี เอ่อถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีฝรั่งหมูแดงแล้วก็นี่จะเป็นหมูสับ
ค่ะ
อร่อยนะคะ
อร่อยเหรอแต่พูดจะแบบโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวชิมนะเดี๋ยวชิมนะเดี๋ยวไปเชื่อว่าอร่อยจริงนะอันนี้คือแห้ง
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแห้งแล้วก็อันนี้คือน้ำค่ะ
ก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเหมือนกัน
ก็เป็นน้ำมันจะมีเป็นน้ำกับเป็นแห้งอะค่ะ
เอออ๋อก็คือต่างกันแต่ว่าถ้าเป็นน้ำนี่รสชาติจะเผ็ดไหมคะเพราะดูสีน้ำซุปแล้วดู
ก็ ก็เป็นต้มยำก็รสรสจัดอะค่ะ
รสจัดนิดนึงเนาะ
ค่ะ
อ่ะถัดมาแล้วกันค่ะ
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นหมี่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราตุ๋นยาจีน
ตุ๋นยาจีนด้วยตุ๋นนานไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแห้งอะค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำน้ำมันจะแห้ง
อ๋อ ตุ๋นยาจีนนี่ตุ๋นนานไหมคะ
ก็ไม่ไม่ไม่ใช้เวลาไม่นานนะครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็เข้าที่แล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วอันนี้ต้องตุ๋นมาจากที่นู่นไหม
ค่ะ ค่ะตุ๋นมาจากที่นู่นแล้วเราก็มาปรุงแต่งเอานิดหน่อย
เหมือนกัน อ๋อก็เพราะอุปกรณ์ที่นู่นครบกว่าเนาะก็ที่นี่ดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เรามาปรุงแต่งนิดหน่อยแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นข้าวขาหมูตุ๋นยาจีนแล้วก็มีไข่พะโล้น้ำจิ้มก็ทำเอง
เอา ค่ะ น้ำจิ้มทำเองด้วย
ค่ะ
อ๋ออันนี้ทำที่นู่นอีกไหม
ไม่ค่ะทำที่นี่แหละค่ะ
อ๋อ ทำที่นี่ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะใช้กระเทียมสด
ใส่กระเทียม
สับๆแล้วก็ปรุงรสชาติเปรี้ยวหวาน
โอ้ตายแล้วเอาล่ะก็ทั้งหมดเนี่ยหกหกชามหกจานนะคะแต่ว่าก็มีอยู่หลายเมนูเลยเนาะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องถึงเวลาขอชิมซะหน่อยแหละ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะ ขอชิมซะหน่อยดีกว่านะคะเริ่มจากอะไรก่อนดีคะโอ้ยนี่
เริ่มจาก
นี่ทำไม
ข้าวดีกว่าไหม
พร้อมมากหยิบกล่องอาวุธมาให้เลยนะคะ มา รับเลยนะ
ลองชิมดู
อืมเริ่มจากชามนี้เลยดีกว่านะคะพี่ทองใบอันนี้ก็คือเป็นเส้นหมี่
ค่ะเส้น
เป็ด ตุ๋นยาจีนใช่ไหม
ส่วนมากล่ะ เป็นเป็ดพะโล้ค่ะเป็ดพะโล้
อ่าเป็นเป็ดพะโล้อ่า
เป็ดตุ๋นวันนี้เราหมด
อ๋อเดี๋ยวขอชิมหน่อยแล้วกันนะคะ อืม โอ้ย อร่อยนะคะ อร่อยนะเนี่ย
<laughs> อร่อยอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะเพราะว่า
อร่อยต้องทานเยอะๆค่ะ
น้ำน้ำซุปอร่อย
ค่ะ
ในชามนี้มีอะไรบ้างคะนอกจากเนื้อเป็ดค่ะ
ปกติมันก็จะเป็นเนื้อเป็ดแล้วก็เลือดมีไส้มีตับมีกึ๋นนะคะแต่วันนี้มันหมดนะคะเพราะว่าน้องมาสายอะค่ะ
อ๋อมีเครื่องใน โอ้
น้องมาเย็นนะคะของมันก็ต้องหมดค่ะ
ผิดเลยตายแล้วโอ้อดกินเครื่องในเลยก็เลยมีแค่เนื้อ
<laughs> ค่ะปกติมันจะมีครบทุกอย่างอะค่ะมีมีทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะก็คืออ่ะวันนี้ก็มาสายผิดเองก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแค่เนื้อเป็ดก็อร่อยแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาล่ะต่อมาดีกว่าค่ะเดี๋ยวชามนี้ดีกว่าเนาะ
ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสุโขทัย
ย้าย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  ไหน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 
น้ำ
อ่านี่ คนแล้วมันจะรสชาติจะได้เข้ากันนะคะเดี๋ยวชิมก่อนแล้วกันนะคะ อืมอร่อยอ่ะพี่ทองใบแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึง
อ๋ออันนี้เราใช้อันนี้เราปรุงกลางๆนะคะรสชาติกลางๆแต่ถ้าคนทั่วไปก็จะกินรสจัด
อืม ค่ะ หรอ
คือเราปรุงมาแล้วก็ยังต้องปรุงอีกอะค่ะ
ต้องใส่อีก
ต้องใส่อีกเพราะว่าพริกเราทำเองมันก็จะเผ็ดอะค่ะ
กำลังจะบอกเลยว่าพริกเนี่ยหอม
ใช่พริกพริกป่นเราก็ทำเองคัดสรรมาอย่างดีเลย
หอมนะแล้วก็เผ็ด อ๋อเออ